สวัสดีครับมาดูแนวทางหุ้นรอบบ่ายนะครับ จะเป็นสองตัวล่างนะครับรูดขึ้นลงยี่สิบสี่ตัวนะครับของนิเคของจีนของห้างรอบบ่ายนะครับ หุ้นรอบบ่ายนะครับหุ้นรอบบ่ายส่วนเบิ้ลทบอะไรไงเดี๋ยวดูกันกลางคลิปครับ หุ้นรอบบ่ายตอนนี้หลุดอยู่นะครับหลุดอยู่นะครับมันจะบอกใจว่าหลุดอยู่นะครับ หุ้นรอบบ่ายเลขมันคือเลขห้าสองนะครับ ขึ้นลงยี่สิบสี่ตัวคือห้าสองบวกยี่สิบสี่ได้เจ็ดสิบหกนะครับห้าสองลบยี่สิบสี่ได้ยี่สิบแปดเป็นเลขครบๆทั้งหมดนะครับ ส่วนมากที่ถามมีหลุดมีหลุดครับหลุดก็ให้ดูทั้งหลุดครับเพราะวิธีให้ได้กำไรเยอะสุดคือ หลุดคือหยุดก่อนหนึ่งวันนะครับรอให้เลขมันเข้าแล้วค่อยมาอัดช่วงที่มันถูกครับมันจะถูกติดกันกี่วันก็แล้วแต่ครับอัดช่วงที่ถูกคือได้กำไรแน่นอนครับถ้าหลุดก็คือให้ให้หยุดก่อนครับจะปลอดภัยที่สุดนะครับอันนี้ก็คือลงมาให้ดูหลุดก็ลงให้ดูครับที่ ไม่เคยโกหกครับหลุดก็ลงให้ดูครับเพราะผมทำไว้แทงเองครับก็ต้องใช้วิธีนี้เหมือนกันครับหลุดก็คือต้องหยุดก่อนครับรอ รอให้เลขมันเดินก่อนแล้วค่อยอัดช่วงที่มันถูกครับ อันนี้เป็นไลน์ดีผมทักทายได้นะครับ เหมือนเดิมนะครับถ้าถูกนี้เคก็หยุดนะครับไม่ถูกกระทบมาที่รอบสองรอบสามลักษณะนี้นะครับลองบวกลบดูเอาเองนะครับ แล้วก็เริ่มเล่นหุ้นหนึ่งชุดนะครับมีทุนสำรองอยู่จำนวนหนึ่งนะครับ เพราะทุนสำรองก็คือยังไงก็ต้องมีวันที่มันหลุดนะครับ หลุดแล้วก็คือตามที่ผมบอกหยุดก่อนนะครับแต่ช่วงที่มันถูกก็อัดเอาอัดกันเอาแล้วกันนะครับ โอเคเดี๋ยวมาลุ้นสัปดาห์นี้ลงให้แค่อังคารกับพุธนะครับจะมีนิเคอีลงให้ อังคารพุธพฤหัสนะครับ